ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ที่จุดพระเปิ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 ดในวันนี้เรามาเล่น ilumia ขออภัยค่ะเพิ่งไปกินข้าวมา แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ชอบแบบว่าเออ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาพากแก มันตกชั้นมากเลยแก วันนี้มากับอดูดินนะคะ ฟาร์มเป็นบัตเตอร์ไฟค่ะ แบบสวยๆเดินเดินแบบโอ้โหเดินแบบ ลากสวยๆมาเลยค่ะ
What's mine is mine.
ฮัลโหลค่ะมีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะมีใครอยู่ไหมคะ ค่ะมีใครสนใจเดินแบบไหมคะเดี๋ยวเคลียร์เว็บก่อนนะคะ เพราะว่า เป็น mage เนี่ยก็อะไรก็ไม่โอ้โอ้อีแมงกาโซ่ค่ะอีกิกซี่นะคะ เรามาเจอกับกิกซี่ค่ะ แล้วมาก็เจอหญิงกิ๊กนะคะ
I'll grace them with my presence.
ค่ะ ว่าไงคะหญิงกิ๊ก เออ แต่โอ้อดูดินเราเวทป่าเลยค่ะ อดูดินเข้าเวทป่าเลยนะคะ เราจะตายโอ้ โอเคค่ะโมเลนกำลังเดินมานะคะกำลังเดินมาหาค่ะโมเลนค่ะว่าไงคะโอเคค่ะได้มาแล้ว
This ground belongs to me.
เอาเป็นแบบลด cooldown ไปก่อนแล้วกันนะคะเดินเดินเอออ่ะอ่ะอ่ะอู้อีเตี้ยเดี๋ยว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 อลิสเดี๋ยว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 จะโดนเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเข้าไปบวกด้วยกันนะคะเอาสิเอามาเข้ามาค่ะเข้ามาเอาโอ้โอ้โอ้ โอเคค่ะ สั่งถอยนะคะ ถอยค่ะ มีทาจิอยู่ใกล้ๆค่ะ ไม่เสี่ยงนะคะ เจอทาจิปรับใหม่นี่ไม่เสี่ยงนะคะ บัฟต่อให้เป็น ilumia เจอทาจิปาดนี่ก็ ตายอยู่นะ
They shall suffer my wrath.
skill ไหนจะลด
Blade quivers.
การโจมตีเราลงไปอีก เออ ไปค่ะยำค่ะยำไปเลยค่ะ เออ นี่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  เอาสี่เอาสี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาเทวนาเข้ามาค่ะ เออต้นเกมเธอไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ฉันกลัวเธอตอนท้าย ฉันกลัวเธอตอน late game ค่ะ
What's mine is mine.
เออนี่นี่นี่เอาค่ะ ตอนนี้เข้าไปแล้ว ตอนนี้เราจะบวกกับคันแล้วนะคะเอาค่ะ โอเคค่ะ เปิดบัตรไปแล้วนะคะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เออเฮ้
An enemy has been defeated.
ยเลิศเก็บหมดนะคะ บัตเตอร์ไฟโหดมาก
Double kill.
เออ ได้ซับไปแล้วนะคะ
An ally has been defeated.
โอเคค่ะ จะได้มังกรไหมเธอ กะว่าจะได้มังกรไหม โอเคค่ะ โอเคค่ะเอาทาจิไปนะคะ เอาเอาทาจิเอาอีทาจิอีบ้า โอ้โห นี่โดนสม สมควร ไปแย่งมังกรฉันทำไม ฮะ ลงไปแย่งมังกรเดี๋ยวเรียกลุงข้างบ้านมาทุ่มด้วยโพเดียมเลย
Ally has been defeated.
เออ อืม เอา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 อู้ อย่านะคะ อย่านะคะ
An ally has been defeated.
อาดูดิน ไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย โอเคค่ะ เข้าไปค่ะ เอาสิสามฉันก็สู้นะ ฉันอยู่ในป้อมนะเธอ โอ้โห มีมีมีตัวแหลม มีตัวแหลม มีตัวแหลม อืมอ่า แหลมเหรอคะ แหลมเหรอคะ อือหือ บังอาจบังอาจบังอาจมาโมเลนโมเลนเอาเลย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  แย่งมันไปแย่งมันไปเออ กล้ามากเลยอะอะไรก็ไม่รู้เออ พวกเธอหน่อยหน่อยหน่อย โมเลนฉันออกมาแล้วค่ะนี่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 มีมีมีตัวไหนอยู่ไหม โอ้โหโอ้โหนี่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 หน่อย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 นี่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 เออนี่ อืมอืมอืมมามามา อืมกดอติไปหนึ่งดอกค่ะนี่
เด็กๆไปน้อง
<laughs> เรารู้จักกับ สายตาพิฆาตไหมคะตามองตาผาอุราไว้วันนะรู้จักไหม ตามองกันทำให้ฉันละเมอ เออจ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรนะเธอรู้จักไหมเออนี่ซับสมน้ำหน้าค่ะสะสมแก่ใจนะคะ เออเราเราต้องถอยนะคะเราต้องถอยแล้วค่ะจังหวะนี้เราต้องถอยนะคะ เราต้องถอยนะเราต้องถอยนะ ไม่ถอยไม่ได้นะเธอไม่ถอยไม่ได้นะไม่ถอยไม่ได้นะ เออ เออ เอาเอาแย่งแย่งนกมันแย่งนกมันเธอแย่งนกมันแล้ว ยิงแต่ละทีอู้อู้อู้อย่าอย่าอย่าจะยกเธอเลยนะเอาสิเอาสิมาสิอืม การเก็บ ilumia ไปดูช่องนักแข่งมาเขาบอกว่าให้อยู่ได้ที่หนึ่ง stack ค่ะน้องปองคนเดิมของฉันนั่นแหละอย่าลืมไปติดตามช่องเขาท่านเธอช่องอิสลินดิสน่ะไปเลยค่ะ ไปติดตามเขาด้วย อืม นี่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 อู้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 สาม
お前はもう死んでいる。何？
มาสิมาสิ <laughs> สวยรอดได้นะคะมามามาเอาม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 า เออ นี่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 หนักแมงกะสู้ หนักแมงกะสู้อืมอืม จะงัดกับแม่เหรอคะ เออ นี่ดีมายกหนึ่งนี่ ปัดมาแล้ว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  เธอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันล่อซื้อให้เดี๋ยวฉันล่อซื้อให้ เอาเลยเอาเลยนี่นี่จับจับไปหมดจับไปหมดยกเลยยกเลย เลิศ เลิศเลอเปอร์เสือเยี่ยมมาก เออ ilumia ดีอย่างหนึ่งนะ ฉันเห็นทาจิ เธอฉันเห็นทาจิฉันเห็นทาจิระวังทาจิ ilumia ดีอย่างหนึ่งกดเลนดีมาก กดดันหน้าป้อมนี่ดีมากเลยหาให้ค่ะจับ เอาป้อมนี่
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
อืม โอเคค่ะ โอ้โอ้ โอ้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 เธอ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 มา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 เอาเอาใครใครไปช่วยเพื่อนก่อนเอาเอาวัดวัด
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Shun mean.
ไปนอนคุยกับรากมะม่วงหาพระมาสวดเลยจ้ะช็อตนี้ ตายไปตาย มีเก้าชีวิตก็ไม่เหลือนะคะ
Advance on the enemy.
เออเขาบอกว่าให้ไปจัดการเทลค่ะ
Clear minions in Dragon Lane.
โอ้โอ้โอ้ตันทางค่ะ
They
ไปย่างค่ะย่างไว้ไว้
suffer my wrath.
เทลอยู่ไหนอะเธอ ไปแล้วเหรออ๋อเคลียร์ค่ะ อืมเอาอะไรดีเธอออกอะไร วอสตรีเหรอไม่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 อ่าออกเป็นตัวนี้แล้วกันดีค่ะไปเลยค่ะ
An enemy has been defeated.
<laughs> ฉันไม่จำเป็นจะต้องเดินหรอกค่ะเอาได้มังกรอีกโอ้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 เธอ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 ระวังเธอระวังระวังอีหอยกระพือระวังระวังอืมทาจิทาจิทาจิระวังทาจิระวังทาจิเธอไม่ได้ไม่ได้นี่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 มามามาเข้ามาเข้ามาโมเลนเข้ามาค่ะโมเลนอ๋อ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 อุ้ยเฮ้ยเทวเทวไม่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 
โอ้ไม่รู้จัก
อ๋อ
ตบกูยังลูก
เทวนาถ
Shut down.
เธอทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้เทวนาถไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
An ally has been defeated.
มามา อืมอืมอืมนี่นี่ยกยกอืมนางอลิสหน่อยหน่อยหน่อยหญิงอลิสค่ะอืมหญิงอลิสค่ะหญิงเองก็ลำบากนะคะนี่แน่นี่แน่อืมอืม
This ground belongs to me.
อื ม
An ally has been defeated.
I'll grace them with my presence.
เอาเอาเออเออเอา
Your tower has been destroyed.
เอ อค่ะกำลังไปนะคะ
Omen.
ไปค่ะโอเมนค่ะเราต้องไปหาโอเมนนะคะฮัลโหลครับแชร์อยู่นี่แค่โอ้โห
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
โอ้โหอย่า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 นะคะอย่านะคะนี่แหละนี่แหละนี่ขาขวาวิ่งชิครับ
แน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
สวยรอดได้นะคะ
Team has destroyed a tower.
สวยรอดได้ ค่ะ เกิน เห็นไหมบอกแล้ว
An enemy has been defeated.
เออ
Ultimate is not ready.
An ally has been defeated.
ขอฆ่าก็ไม่ได้ใครเขาจะไปให้หล่อนฆ่าคะหนู
Advance on the enemy.
เออ
An enemy has
ถ้า ถ้าให้หล่อนฆ่าจะก็ตายสิ
slain.
เออ
An enemy has been defeated.
ไม่รู้อะไรซะแล้ว ไปค่ะไป เอาอะไรดีเธอ
They will regret this.
ได้ลดเลือดแล้ว ได้ลดเลือดแล้วนะคะ ออกอะไรต่อ อืม ไปค่ะ ไปค่ะ เคลียร์ wave ก่อน เคลียร์ wave ก่อน เธอ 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 มาเคลียร์ wave ก่อน
This ground belongs to me.
อืม โอ้ยหอยกระพือ โหดมากเลย เออ ไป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  เธอเดิน เดิน เดินอย่างเดียวค่ะ เดินไปค่ะ เดินไป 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 เดิน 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 โอ้
I'll grace them with my presence.
ฉันเห็นท่าเดินแล้วฉันเหนื่อยใจ อืม
I need backup.
ไปค่ะ ขอกำลังสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวไปนะคะ เดี๋ยวไปค่ะ
I'm coming to help.
โอ้โห โอ้โห อ้อมก่อน อ้อมก่อน เธอ อ้อมก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอ้อม ก่อน
An enemy has been defeated.
อเลน อเลน เดี๋ยวไปนะคะ เดี๋ยวไปหาค่ะ อเลนค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่ชาย อ่า เดี๋ยวไปหานะคะ ผ่าไปเลยค่ะ นี่เรียบร้อย ถ้าเราผ่าเวลารวมน่ะ
Ultimate.
มันจะดีนะเธอ เพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็สตันให้เพื่อนได้อะ
An enemy has been defeated.
นี่ทาจิเรียบร้อยไม่ได้เกิดค่ะ เออ นี่นี่นี่กด กดป้อมมันไว้หนู กดป้อมมันไว้หน่อยหน่อยหน่อย เอาสิ ยิงกิ๊กมาสิคะ ยิงกิ๊กจี้มาสิคะ นี่นี่เอาอู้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 ไม่มีคลิปแล้วค่ะ ไม่มีคลิปแล้วค่ะ กดป้อมมันไว้ค่ะ ดันป้อมมันไว้ค่ะ ยกเทวนาถไปหนึ่งทีค่ะ นางบินนาน นี่นี่นี่ซ้ายขวาเลยค่ะ นี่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  ดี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 เอาค่ะ เข้าป้อมไปแล้ว นี่ เรียบร้อย น่าจะได้ป้อมอีกป้อมหนึ่งนะ ไปไปเธอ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 ลุยเลยค่ะ มันไม่มีใครแล้วค่ะ เออ โอเมนมันก็อยู่นู่น นี่นี่ <laughs> แล้วก็วิ่งไปยังไง วิ่งไปให้มันโดน ทาจิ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 อันติ ระวัง
Double kill.
บาดที เกือบได้ไปคุยกับรากมะม่วงนะคะ
Ultimate.
โอ้โห โอ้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 
Your tower has been destroyed.
เอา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 โอเคค่ะ เอาไปนะคะ เดี๋ยวป้าไปดูบ้านให้ค่ะ
Legendary.
อันตรายมากเลยเธอ โอ้ย เออ เดี๋ยวเคลียร์ wave ให้นะคะ เข้าไปเลยค่ะ โอ้ ชนะนะคะ โอ้ยเลิศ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 เออ แถมไม่ขึ้นหิ้งหน่อย จะได้สวยๆ เลิศมากค่ะ เล่นไปเล่นมาก็เลิศนะแก เออ โอเคค่ะ ชนะแล้ว โอ้ย ดาวขึ้นสักทีเถอะเอ้ย ฉันว่าจะไม่ถึงคอ
Sharp knives finish the job.
น commander สามหรอกเนี่ย โอเค ได้ butterfly โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องของเชชนพระผืนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย